บอสลิเกโดนแฉ หื่นมาก ทักจีบไปทั่ว มั่วไปหมด ล่าสุด มาแวะที่สาวเฒ่า มีลูกสาว แต่คบแต่ละคน หน้าหลุมแบบนี้ บาร์โฮสว่าหนักแล้ว มาเจอบอสลิเกหนักกว่า ขันมาก หื่นมากนะคะ พ่อลิเกคนนี้ ทักหาทุกคนที่เซ็กซี่ยั่วๆ โอ้ยนี่เหรอ ดารานักร้องที่เขาหลงไหลอยู่ตอนนี้ มีอีกเยอะ จะบอกให้นะพ่อจ้าพ่อจ๋า เจ็บลิ้น พูดแล้วหนึ่ง วันนี้หลายข่าว อย่างหงายกาดก่อนว่าอดีตนะ หรือจะเอาปัจจุบัน มีหลายคนขุดแชท บอสลิเกออกมาแฉ ทักจีบสาว เซ็กซี่ ยั่วๆไปหมด หลายคนงงว่าทำไม อยู่ๆถึงแวะ มาหาบอสหญิงล่ะ มาวันนี้ ทักแชทเขาก็เปิดแชทออกมา ส่งรูป แล้วก็บอกว่า คุยกันเกือบ5 เดือน นัดเจอครั้งเดียว มือไว เจ้าชู้มากสำหรับพ่อลิเกคนนี้ เจอไม่ได้ มือเป็นปลาหมึก เจอใครไม่ได้นะ เห็นไหม เวลามากับสาวเฒ่า มือเนี่ยก็จะไม่อยู่กับที่ แต่แบบว่าเรื่องนี้ ผีผลักใส่กันเลยนะ สาวโรงงานคนนี้ที่พ่อหนุ่มลิเกทักไป น่าจะมีพี่สาวหนูฮักนะ ดูจากรูปแล้ว พระเอกลิเก จีบสาวโรงงานเหรอ โอ้โห ออกแนวเลข4อีกแล้ว หนูหามเขียวมากนะ เพิ่งจะ21เอง นักร้องนักแสดงลิเกอะไร รู้แล้วทำไมไม่ดังสักที ก็ไปเกาะเขาหาแสง ตอนนี้จะไปล่อกินของแก่โบแล้วเหรอ ทักหาขนาดนี้ มันน่าไหม บอกคนนั้นฝันดีคนนี้ฝันดี นักร้องในวง นางโพสเดือนธันวา มีพระเอกลิเกมาขึ้นเวที ผู้ชายที่ใฝ่ฝัน ที่อยากได้ ที่ให้ความอบอุ่น มากกว่าอดีตผัว ได้แล้วลิเกปากหวาน หลงมาก ตอนนี้บอกเลย เขาชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายเก็บแต้ม โอ้ยน่ากลัวอ่ะ ไหนรูปผู้หญิงหรือผู้ชาย บอกหน่อย ผู้หญิงที่บอกจัดกับลิเก อ่ะ เอาให้หมด ผีจับซุกใช่ไหม ผีจับไล่ไปใส่กันหรือเปล่าแบบนี้ คนที่มีความคิดมีวุฒิการศึกษา มีภาวะ มาแหกตาดูนะคะ ติ่งของบอสหญิงเนี่ย ก็ยังไม่เลิกอวย อวยจนกูเขินเลยอะเรียนก็ไม่จบ เลขสี่อย่างเดียว ความคิดของคนที่มีวุฒิภาวะนะเนี่ย พร้อมแล้วจ้า ตอนต่อไป มาได้เลย ฝันดี โอ้โห รอเผือกตอนต่อไปเลยนะ ว่าจะขุดอะไร ออกมาแฉ ไอ้หนุ่มลิเกคนนี้บ้าง บอกเลยว่าไม่เคยแผ่วสำหรับบอสหญิง เปิดตัวใครเนี่ย ก็คือได้พูดกันทุกคน เปิดตัวใครมาได้แตกกันหมด ตั้งแต่พลังบวกหน้าหลุมแล้ว หลายคนก็ถามว่าทำไมถึงกล้าเอาพลังบวกหน้าหลุม มาเทียบกับอดีตผัว ซึ่งเป็นพ่อของลูก มันเทียบกันไม่ได้ มันเทียบกันไม่ติดเลยนะ หน้าตาเนี่ยก็คนละชั้นแล้ว การทำงานและอะไรอีกหลายๆอย่าง หลายคนก็สงสัย แต่ก็ช่างเถอะ ก็ปล่อยผ่านแล้ว เห็นว่าชอบแบบนั้น คนต่อมา ไอ้หนุ่มสักลาย น้องชายคนสนิท หลายคนก็งงว่า อ้าว เปลี่ยนแล้วเหรอ พอเมียเข้ามาตาม ก็รีบเจนหนีอย่างไว ต่อมาก็เป็นไอ้หนุ่มน้องลิเกคนนี้แหละ ลิเกพลังบวกอีกแล้ว บวกตลอดเวลา มือไม้เป็นปลาหมึกเลยแหละ ลิเกตัวนี้ หลายคนก็งงว่าทำไมบอสหญิง ชอบแต่อะไรแบบนี้ มันถึงเข้าใจ มันถึงใจใช่ไหม เลยชอบอะไรแบบนี้ อ่ะ FC เนี่ย FC ใครก็แล้ว แต่เนี่ยมันไม่มีคุณภาพ เป็น FC ใครนอกจากผู้ไม้ ฉันใจอ่อนตลอดทุกรอบ ทำไม ซื้อบัตรชมตลอดแหละ แต่ถ้าใครเนี่ยจะไปยุ่งกับผู้ใหญ่บ้านฉันไม่ยอมนะ หาน้อยๆน้ำไม่แห้งเลยเนาะ ปล่อยน้ำใส่นานตลอด ฉันเป็น FC เลยแหละ โอ๊ย ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องเหรอ ใส่นาน้องใช่ไหมแบบนี้ ทำไมไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะให้เยอะกว่านี้ ฉันดูมาตลอด คือมันไม่ใช่ คุณต้องทำอะไรที่บอกว่ารักลูกจริงๆสิ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ให้พ่อหนุ่มคนนี้มาเลย หยุดอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยแหละสำหรับเรื่องพ่อหนุ่มลิเกกับสาวเฒ่า จริงๆนะ ฉันคิดว่าทำไมเขาถึงไม่ดัง ทำไมคนถึงไม่รู้จัก ทำไมต้องแวะมาหาแสงกับสาวเฒ่า ก็เพราะว่าเขามีพฤติกรรมและนิสัยแบบนี้ไง มันถึงอยู่กับใครไม่ได้ มันถึงไม่ดัง คนถึงไม่สนับสนุน ทักไปทั่ว จีบมั่วไปหมด ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่ากำไร ใครผ่านไปผ่านมา ทักหมด อยากจิ้มหมด อะไรแบบนี้ สุดท้ายมาตกที่สาวเฒ่า หลงกล คิดว่าเขาจะจริงใจ เรียกเขาพ่อพ่อ บอกให้ลูกเรียกพ่อ สรุปชาวเน็ตขุดเรื่องออกมาแฉ ก็เป็นแค่ไอ้หนุ่มเจ้าชู้ ที่ชอบทักเสียบคนนั้น เสียบคนนี้ เห็นใครเซ็กซี่หน่อย เห็นใครสวยๆหน่อย ทักหาไปหมด ไม่แปลกหรอกทำไมตอนนี้ถึงหยุดได้แค่นี้ และมาหาสาวเฒ่า ก็เพราะว่ามันเหมาะกันแบบนี้นี่เอง สาวเฒ่ากับหนุ่มลิเกมือปลาหมึก ถึงเนื้อถึงตัวตลอด มาหาทีไร ไม่โอบก็กอด หลายคนบอกว่า เธอก็มีลูกผู้หญิง ควรจะคิดเยอะๆ ทำไมถึงให้เขามาเจอลูกตัวเอง ทั้งที่มันไม่เหมาะสม มันไม่สมควร และทำไมเนี่ย ถึงให้ลูกเรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋า มันสมควรแล้วเหรอ ที่ลูกต้องเรียกคนแบบนั้นว่าพ่อ เพราะเขาเนี่ยมีพ่อแค่คนเดียวนะคะ ไม่ได้มีพ่อหลายคนขนาดนั้น พ่อเขาคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ลิเกพลังบวกเนี่ย คือเอาไว้คนเดียวเถอะจ้า ลูกคงไม่อยากได้หรอก ดูจากพฤติกรรมและการทำตัวแล้ว บอกเลยว่าน่าเป็นห่วงมาก